สวัสดีครับ อ่า วันนี้นะครับเราจะมา พูดถึงเกี่ยวกับพวกตัวประกอบและจำนวนเฉพาะนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อหาของระดับชั้นป .หก ซึ่ง เอาจริงก็ จะระดับชั้นไหนมาดูก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่า อาจจะมาดูเป็นการทบทวน หรือถ้าเกิดน้องเล็กกว่านั้นอาจจะมาดูก็ ดูเป็นแบบ ศึกษาล่วงหน้าก็ได้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่า ในรอบนี้ในคลิปนี้ หลักๆเนื้อหาเราจะโฟกัสแค่ในระดับของป .หก เท่านั้นนะครับ ถ้ามีอะไร มากไปกว่านั้นก็ อาจจะ ตาม ระดับกันไป นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าเกี่ยวกับพวกตัวประกอบและจำนวนเฉพาะนะครับ เราต้องมารู้ก่อน ว่าทำไมต้องรู้เรื่องนี้ ในบทแรกของป .หก เนี่ยมันจะว่าด้วยเรื่องของหรมและครน ซึ่งก่อนจะไปพูดถึงตรงนั้นเนี่ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับพวกตัวประกอบและจำนวนเฉพาะก่อน เพราะว่าตรงนี้ มันจะเป็น ตัวที่จะช่วยในการหาหรมและครนนะครับ แต่ก่อนไปถึงตรงนั้นเรามาดูก่อน ว่าตัวประกอบคืออะไร ตัวประกอบมันก็คือจำนวนนับที่สามารถหารจำนวนนับที่กำหนดไว้ลงตัว ก็ถ้าเรามีจำนวนนับมาสักจำนวนหนึ่ง เราก็มาดูว่าจำนวนนับนั้นน่ะ ตัวไหนที่หารมาลงตัวบ้าง ยกตัวอย่างเช่น หกสิบเก้า นะครับ เราก็จะบอกว่า หกสิบเก้า มีตัวประกอบอะไรบ้าง เราก็มาดูว่าอะไรหารหกสิบเก้าลงตัวบ้างก็มี หนึ่งใช่ไหมที่ไปหารหกสิบเก้าลงตัว มีเลข สามที่ไปหารหกสิบเก้าลงตัว เนี่ยได้ยี่สิบสามมา ยี่สิบสามหารหกสิบเก้าลงตัว นี่ได้อย่างนี้เลย สาม แล้วก็ตัวมันสุดท้ายคือตัวมันเอง คือหกสิบเก้าหารด้วยหกสิบเก้าลงตัวนั่นเองครับ เราจะบอกว่า ตัวประกอบ ของ หกสิบเก้ามีอะไร หนึ่ง สาม ยี่สิบสามและ หกสิบเก้านะครับ อ่ะ ถ้าสังเกตดีๆ ด้วยความที่เรารู้อยู่แล้วว่าหนึ่งเนี่ย มันไปหารตัวอะไรไปหาถ้าหนึ่งเป็นตัวหารเนี่ย มันหารลงตัวทุกจำนวนอยู่แล้ว ถ้าหนึ่งเป็นตัวหารถ้าใช่หนึ่งเป็นตัวหารนะ และแน่นอน เวลาเรามีจำนวนนับที่กำหนดให้เนี่ย อย่างน้อยที่เรารู้เลยคือ ตัวมันเองก็ต้องหารมาตัวมันเองลงตัว เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจำนวนไหนก็ตามเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะต้องมีหนึ่งกับตัวมันเองที่หารมาลงตัวแต่จะมีตัวอื่นเพิ่มหรือเปล่าอันนั้นเราต้องไปดูกัน แต่ทีนี้ถ้าจำนวนนั้นมันมีแค่หนึ่งกับตัวเองเท่านั้นที่หารมาลงตัว จำนวนนั้นน่ะ มันจะพิเศษขึ้นมาหน่อย เพราะเราจะเรียกจำนวนนั้นว่า จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะความหมายมันก็คือเป็นจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่ง ซึ่งมีเพียงหนึ่งและตัวมันเองเท่านั้นเป็นตัวประกอบ ตัวอย่างก็เช่น เลขสองเราจะเห็นว่ามีแค่หนึ่งกับสองเท่านั้นครับที่เป็นตัวประกอบ เลขสามจะเห็นว่ามีแค่หนึ่งกับสามเท่านั้นครับที่เป็นตัวประกอบ อ่าเลขห้าจะมีแค่หนึ่งกับห้าเท่านั้นครับที่เป็นตัวประกอบ อ่าเลขสิบเอ็ดอ่ะก็จะมีหนึ่งกับสิบเอ็ดเท่านั้น ครับที่เป็นตัวประกอบก็คือหนึ่งกับตัวมันเองนั่นแหละครับ ทีนี้ จำนวนนับ ที่เป็นพวกจำนวนเฉพาะพวกนี้ ตัวที่เราควรจะรู้อ่ะ มันก็มีอยู่ อย่างน้อย เราควรจะรู้พวก ตัวแรกๆเนาะ พวกสิบตัวแรกอย่างน้อยถ้ารู้ได้มันก็ดีนะ เพราะว่ามันจะง่ายตอนที่ เอาไปใช้ อ่ะจำนวนเฉพาะจากหนึ่งถึงร้อยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาไล่ให้ฟังนะครับ มีสองมีสาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ดสิบสามสิบเจ็ดสิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้าอันนี้ผมวงให้นะเนี่ยสิบตัวแรกเนี่ยถ้าจำได้นะ มันช่วยได้เยอะเลย อ่ะแล้วไล่ถัดมา อันนี้จำไว้ก็ได้ไม่จำก็ได้ช่างมัน เพราะว่าสุดท้ายเรามีวิธีตรวจสอบเราไปตรวจสอบเอาเองได้ ก็ สามสิบเอ สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ดสี่สิบสามสี่สิบเจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบเก้า หกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า แปดสิบสามแปดสิบเก้า และสุดท้ายก็จะเป็น เก้าสิบเจ็ดครับ อ่ะ ถ้าพอนึกพวกนี้ออกได้มันก็จะดีมากเพราะว่า เดี๋ยว เราจะไปพูดถึงการแยกตัวประกอบโดยการเขียนในรูปของตัวประกอบเฉพาะ แต่ว่าตอนก่อนถึงตรงนั้นอ่ะเรามาดูกันก่อนว่าตัวประกอบเฉพาะคืออะไร ตัวประกอบเฉพาะมันก็คือตัวประกอบ ที่เป็นจำนวนเฉพาะครับ ก็อย่างเรามาดูตัวอย่างนะ เราหาตัวประกอบเฉพาะของหกร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะหกร้อยยี่สิบเจ็ดมีอะไรหารมาลงตัวมั่งเราก็ต้องมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราค่อยไปดูว่าตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะ หกร้อยยี่สิบเจ็ดมีอะไรที่หารมาลงตัวมั่งมีก็มี มีหนึ่งนะครับ มี สามนะครับ อ่า มีสิบเอ็ดด้วยนะครับผม และมี สิบเก้านะครับ ทีนี้ ตอนนี้ตัวประกอบของมันอ่ะเราเขียนก่อน ตัวประกอบของหกร้อยยี่สิบเจ็ดได้แก่อะไรมั่ง ก็มีหนึ่ง สาม สิบเอ็ด สิบเก้าเราเอาผลลัพธ์มาบนได้ละ สามสิบสาม ห้าสิบเจ็ด สองร้อยเก้าและ หกร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะหาตัวประกอบเฉพาะเราก็มาดูว่าเอ้ยตัวประกอบตัวไหนบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะในนี้ ตัวประกอบเฉพาะของ หกร้อยยี่สิบเจ็ดคือมี สาม มีสิบเอ็ดและ สิบเก้าครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะไปพูดถึงเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบนะครับแต่ตอนนี้คือเราแค่รู้จักกันก่อนว่าตัวประกอบ มันเฉพาะ และตัวประกอบเฉพาะมันคืออะไร อ่า ถ้าเกิดว่า ถูกใจคลิปนี้ อ่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณมากครับ อ่าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ